ฝนตกก็ไม่ออกหลาไม้
ครับผมเมื่อกี้เราเดินผ่าน ตรงภูเขาแล้วก็ช่องแคบมานะฮะ ตรงนี้นะฮะ
นาย เหมือนไม้มือได้มันลงลงปั๊บเลยคน
ครับ
ครับผม
น้ำที่นี่ช่วงนี้กำลังขึ้นเลยครับกำลังขึ้นเลยครับลอยคอเต็มที่เลยครับ
ครับตอนนี้กำลังกำลังลอยคออยู่นะครับมาถึงเกาะแล้วนะครับ
ครับ
น้ำใส
ระวังนะฮะลึกมากเลยฮะ
น้ำใสครับ เดี๋ยวก็เลยครับไม่รู้อะไรผ่านไม่รู้อะไรผ่าน
โอ้โถ มันลึกเหลือเกิน ครับมีความในใจจะพูดยังไงเกี่ยวกับทริปนี้บ้างครับ
ก็ก็ ก็ทริปนี้ก็สนุกครับ แต่ก็ฝากฝากถึงเพื่อนๆที่ไม่ได้มา เพราะว่าติดภารกิจกันนะครับ
ครับครับ
ก็อยากบอกว่า น้ำทะเลน่าอาบมากครับผม
ครับ ครับ
ครับครับ
ครับคุณหนุ่มครับคุณหนุ่ม
ครับผม อ่าทริปนี้นะครับต้องบอกว่า ร้อนครับ
ครับ ร้อนแล้วทำไงครับ
เล่นน้ำนี่ครับเย็นสบายครับ
ครับครับ โอเคเลยครับ ครับเชษว่าไงครับ
ทริปนี้สุดยอดมากครับ
ครับ
แต่ ติดนิดเดียว
ครับ
ต้องลงน้ำนี่แหละ
ครับ
มันร้อน
อ๋อครับครับ
มันต้อง ต้องหาความเย็นน่ะ
เออเขาดูอะไรกันครับเขาดูอะไรครับ
นี่นี่
อะไรอะ
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย จับไอ้เลยมา
อะไรเลยอะไรอะ
ลูกปลาอะไรได้ไหม
อ๋อลูกปลาอืม
นั่นนะ
นี่ตีเท่าไหร่อ๋อ ไอ้ยะไม่ตัน อันนี้ก็ถ่ายบริเวณบรรยากาศรอบๆนะฮะ ครับ เดี๋ยวนี้ก็มีฝรั่งมากขึ้นครับ สองปีที่แล้วก็ไม่ค่อยเยอะขนาดนี้ครับ เพราะว่ารู้สึกว่าน้ำมันใสกว่าเดิม ครับ
นี่ผมมีเพลงเยอะเลย